You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เล็งยิง ตามเป้า
แย่งบัฟแดงศัตรูเลย
ได้ทั้งวัน ซ่อนไปก็เท่านั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
แต่พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
เล็ง
ฝากดูแลป้อมป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิง
First blood!
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated!
มอบชีวิตที่เหลือเพื่อเธอ
เริ่มการวางกำลัง ยานรบมาเดี๋ยวนี้
วางเป้า
Slayer has been defeated.
พลัง ไว้เพื่อปกป้อง
Dragon has been defeated.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated.
วางกำลัง กำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ หมดเวลาเล่น ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
เปิดตา
กำลังไป
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คำสั่งถูกประมวลผล ศัตรูทั้งหมด
เล็งยิง
ที่จะมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
An enemy has been defeated.
ไม่กำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ป่ามาช่วยที
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หมดเวลา ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
An enemy has been defeated. Ultimate.
ดีด้วยคงไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี ป้อมศัตรูเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต เปิดฟ้า
Ultimate!
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
An enemy has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Onslaught!
ความทรงจำจะยังคงอยู่
Your team has destroyed a tower.
และจะอยู่ตลอดไป
Dragon has been defeated.
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ สิ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Bloodbath!
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เปิดตา
You have been defeated.
ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เสมอ
Enemy double kill.
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Dark Slayer ให้ที
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสือสมิง
ช่วยดู
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Dark Slayer has been defeated.
เล็งยิง
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
เริ่มการวาง
เล็งยิง
An enemy has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น ได้ทั้งวัน ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
Your team has destroyed a tower.
เปิดฟ้า พูดดีๆด้วยคงไม่ได้นะ
คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว ศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ซ่อนไปก็เท่านั้น
คำสั่งถูกประมวลผล
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
เริ่มการวางกำลัง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Holy Dragon has been defeated.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
โจมตี Dark Slayer
ได้ทั้งวัน
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัด
Shut down!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down!
เล็งยิง
An enemy has been defeated. Ultimate! An enemy has been defeated.
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
เงามืด มังกรทะยาน
An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
You have been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Shut down! An enemy has been defeated.
คำสั่งถูกประมวล
เคลียร์เลนก่อน
เรียกกองยัน
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสือสมิงเราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว ทำลายศัตรูทั้งหมด คำสั่งผิดประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดให้ฉัน
เล็งยิง
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Slayer has appeared.
การวางกำลัง
Prepare for the final battle.
เรียกกองยานออกมาเดี๋ยวนี้ความตายของ
Ultimate.
ไร้ค่าเช่นเธอ
Double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath.
คำสั่งถูกประมวล
Ace.
ลายศัตรู
Victory!